สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พรเพ็ญพยากรณ์ประจำเดือนสิงหาคม 1 ถึง 31 สิงหา 2566 เรามาดูความรักความสัมพันธ์ของราศีกรกฎกันนะคะ ราศีกรกฎเกิดตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคมถึง 15 สิงหา แม่ธาตุน้ำมีดาวจันทร์เป็นดาวประจำราศีเกิดค่ะเรามาดูความรักความสัมพันธ์ของคุณกรกฎกัน ก่อนเข้าชมคลิปอาจารย์ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ในช่องด้วยนะคะ คุณกรกฎคุณเป็นอย่างไรขอดูคุณหน่อยสิ ความรักที่มีประเด็นเป็นปัญหารักซ้อนซ่อนเงื่อน ขอดูหน่อย คุณกรกฎ Strength 8 ดาบ Death 3ไม้ แล้วก็ Page of Cups เรื่องราวของความรักระหว่างทั้งคู่นะคะ คนรักของคุณที่มีประเด็นเป็นปัญหาการของคุณกรกฎนะ Devil อะไรนะ Justice แล้วก็7ถ้วย2เหรียญ4ดาบ ในอดีตที่ผ่านมาระหว่างคุณกรกฎกับคนรักของคุณล่ะคะ9ดาบ The Empress 10ไม้5ถ้วยและ10ดาบ เรื่องราวของคุณ กรกฎช่วงนี้อาจจะรู้สึกอึดอัด กับเรื่องราวของมือที่3หรือสามเศร้าเราสองคนสามคน <laughs> อาจจะจบในความสัมพันธ์หรือเลือกที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์นั้นในความรักที่รู้สึกอึดอัดในช่วงนี้เนาะทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ถูกไม่รู้จะทำยังไงตัดสินใจเดินออกจากความสัมพันธ์หรือว่า จบความสัมพันธ์นั้นไปนะเพราะความรักใหม่ที่เกิดขึ้นมันทำให้รู้สึกว่า ฉัน รู้สึกเหนื่อยกับปัญหาเหลือเกินแต่คุณกรกฎเป็นคนเก่งนะ เข้มแข็งอดทนนะคะต่อสู้กับปัญหาต่างๆได้ดีแต่บางครั้งบางทีมันเหนื่อยก็แค่ถอยออกมานะคะแล้วก็อยู่ในพื้นที่ของตัวเองอึดอัดมากก็ถ้ามันไม่ไหวก็จบนะคะแต่จริงๆอยากจบไหมก็ไม่ได้อยากจบนะก็ยังรักอยู่แหละแต่ว่าทำยังไงได้ถ้ามันอึดอัดนักก็อยากจะถอยออกมาในพื้นที่ของตัวเอง คนรักเก่าไม่ใช่สิคนรักที่มีประเด็นนะคะคนรักที่มีประเด็นเป็นปัญหาคนนั้นคนที่ยังอยู่กับเราที่มันมีประเด็นอยู่ตอนเนี้ยรู้สึกว่าอาจจะเป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงหรือเป็นคนที่เจ้าชู้กลุ่มกลิ่มก็ได้นะมีเรื่องราวของ อาจจะวนกลับไปหาคนรักเก่าของเขาหรือเขาอาจจะวนกลับมาหาคุณมีการวนไปวนกลับกับเรื่องราวความรักที่มีความวนไปวนมานะคะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาในความสัมพันธ์เขาอาจจะมีตัวเลือกทางเลือกก็ได้แล้วก็มีการวนไปวนกลับนะคะแล้วก็มีความเจ้าชู้กลุ่มกลิ่มมีความหึงหวงเป็นคนที่ขี้ระแวงด้วยในเรื่องราวตรงนั้นเกิดขึ้นนะคะอาจจะทำอะไรที่คุณไม่รู้แล้วก็ แอบแอบซ่อนๆในมุมของเขา แล้วเขาก็ช่วงนี้ก็อาจจะมีการเจ็บป่วยนะคนรักของคุณกรกฎนะคะอาจจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วยหรือการล้มหมอนนอนเสื่อนะคะในช่วงนั้นในช่วงระยะเวลาของเขานะ แลดูว่าเขาอาจจะมีเรื่องราวของ ความอึมครึมความไม่ชัดเจนหรือเรื่องราวของความยุติธรรมระวังเรื่องขึ้นลงขึ้นศาลเรื่องราวของคดีความเรื่องราวของ กฎหมายด้วยนะคะความถูกต้องอะไรเหล่านั้นของเขาด้วยนะมันอาจจะมีเรื่องราวเกิดขึ้นนะคะ ถ้าทำอะไรในเรื่องราวของสิ่งที่ ไม่ชัดเจนนะคะเรื่องราวผิดกฎหมายหรือเรื่องราวของสีเทาๆใดก็ให้ระมัดระวังตรงนั้นด้วยนะไพ่ขึ้นอาจารย์ก็อ่านไปคนไม่ใช่ก็ไม่ได้ไปยุ่งตรงนั้นก็ไม่ต้องซีเรียสแต่ถ้าคนไหนเข้าไปยุ่งตรงนั้นก็ให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะฉะนั้นคำว่าสีเทาๆขายหวยก็สีเทาค่ะ <laughs> นะคะฉะนั้นอย่าไปคิดเยอะอย่าไปคิดมากถ้าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่เราไม่ได้ยุ่งเกี่ยวตรงนั้นก็คือไม่ต้องไปซีเรียสนะคะอันนี้เป็นไพ่โดยรวมเนาะแล้วก็มีเรื่องราวของการช่วงนี้คนรักของคุณกรกฎอาจจะหมุนเงินนะคะหมุนไปหมุนมาในเรื่องราวของการใช้จ่ายด้วยก็ได้นะภาระเยอะคิดมากคิดเยอะบางทีก็เครียดพักผ่อนไม่พอก็ล้มหมอนนอนเสือได้ด้วยก็ได้นะประมาณนั้นแล้วก็อาจจะคิดกังวลเรื่องราวของความรักที่มีประเด็นเป็นปัญหาด้วยนะคะ เรื่องราวของอดีตที่ผ่านมาทั้งคู่อาจจะมีเรื่องราวของความหนักและเหนื่อยเรื่องราวของความท้อเจ็บปวดกับเรื่องราวปัญหาคิดมากคิดเยอะโอ้ยอดีตที่ผ่านมารู้สึกว่าไม่ดีเลยนะคะมีความหนักความเหนื่อยความคิดมากความคิดเยอะนอนไม่หลับจิตตกเสียใจเสียดายเสียความรู้สึกเจ็บปวดเหลือเกินกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นอาจจะมีเกณฑ์ผ่าตัดมาผ่านหน้ามาแล้วอาจจะเคยผ่าตัดมามีปัญหาเรื่องราวของความเจ็บปวดเจ็บไข้ได้ ป่วยมีการล้มหมอนนอนเสื่อมาก่อนหน้านั้นแล้วก็ช่วงนี้ก็อาจจะมีการรักษาตัวด้วยฉะนั้นนะคะแลดูไพ่เก่าๆไม่ค่อยดีเลยหรือถ้าหากหมายถึงความรักก็คือ เจ็บปวดเรื่องความรักเหนื่อยและท้อมีเกณฑ์การที่จะ เลิกลาหรือพยายามที่จะป้องกันการเลิกลาแต่สุดท้ายก็ดึงหรือรั้งไม่อยู่ก็เลยต้องปล่อยมือก็มีนะประมาณนั้นนี่เรื่องราวของความรักของคุณกรกฎและคนรักที่ผ่านมาในอดีตนะคะ ทีนี้ขอดูซิว่าถ้าคุณกรกฎพูดได้บอกได้นะคุณกรกฎจะบอกคนรักของคุณว่าอะไร9เหรียญ Queen of Cup 3เหรียญ Eight of Cup แล้วก็ King of Swords คุณกรกฎบอกว่าฉันคิดเยอะคิดมากคิดในหลายๆเรื่องทั้งเรื่องผู้หญิงของเธอถ้าเป็นผู้ชายนะถ้าฝั่งตรงข้ามเป็นผู้ชายก็ทั้งผู้หญิงของเธอถ้าฝั่งตรงข้ามเป็นผู้หญิงก็ทั้งผู้ชายของเธอ <laughs> นะคะเอาเป็นว่าฝั่งคนที่สามแล้วกันคนที่สามของเธอฉันคิดถึงเรื่องราวเหล่านั้นจนรู้สึกว่าฉันไม่เป็นอันทำอะไรเลย ฉันรักเธอและอยู่กับเธอด้วยความรักที่มีต่อเธอและมั่นอกมั่นใจว่าเธอคือคนที่ใช่สำหรับฉันแต่พอมันมีเกิดเรื่องเหล่านี้ขึ้นมาทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันต้องป้องกันตัวเอง ฉันมี เกราะป้องกันมีกำแพงป้องกันใจตัวเองรู้นะว่าโอเคเรื่องมันเกิดแล้วแต่ฉันก็ถามว่ารักไหมก็รักยังรักคุณอยู่มากแต่ฉันก็รู้สึกคิดมากคิดเยอะจนกลายเป็นความกังวลและลังเลการที่คุณกลับมาหรือคุณอยู่กับฉันฉันรู้สึกว่า ฉันไม่มั่นใจนะคะไม่มั่นใจในความสัมพันธ์ที่เราสองคนมีต่อกันฉันระแวงแล้วก็ไม่มั่นใจในความรักที่คุณมีให้ฉันจริงๆจังๆเพราะฉันกลัวว่าคุณอาจจะมีคนใหม่ที่ไม่ใช่ฉันหรือคุณอาจจะไปหาเขาโดยที่คุณอาจจะทิ้งฉันก็ได้เป็นความคิดเป็นความกังวลก็ยอมรับว่าฉันคิดตรงนั้นเยอะมากๆแต่ก็ยังรักและต้องการคุณอยู่นะคะนี่คือความหมายของคุณกรกฎนะก็ยอมรับแหละว่าคิดมากกังวลเรื่องนั้นจริงๆนะคะแต่ก็ยังรักคุณอยู่และต้องการคุณแต่ฉันก็มีความเป็นกำแพงตั้งอะในเรื่องราวของความรู้สึกอะ มันมีปัญหามาแล้วจะให้ฉันปกติเป็นไปไม่ได้นะคะถ้าหากว่าคนรักได้ยินก็เข้าใจคุณกรกฎนิดนึงว่าเขาก็ต้องมีความหวาดระแวงเป็นเรื่องปกติของเขานะคะ อ่ะทีนี้ขอดูซิว่า ถ้าคนรักของคุณกรกฎนะพูดได้บอกได้จะบอกว่าอะไร Queen of Wands The Magician The Hangman เจ็ดไม้ ห้าดาบ ถ้าพูดได้บอกได้คนรักของคุณกรกฎจะบอกว่า ฉันรู้ดีว่าเธอ มีความหวาดระแวงแต่เธอก็พยายามที่จะ อยู่ในจุดนี้และประคองซึ่งกันและกันแต่ด้วยความที่ว่ามันก็ต้องมีบ้างแหละคือ กับอารมณ์ที่มีความไม่ยอมหรือมีความเหวี่ยงหรือมีอารมณ์ของความที่แย่งชิงหรือให้ได้มาตรงนั้นแต่ฉันก็รู้ว่าเธอพยายามทำดีที่สุดในมุมของเธอแหละแล้วฉันก็รู้แหละว่าทุกเรื่องมันเกิดขึ้นที่ฉันหรือว่าฉันเป็นคนที่ผิดพลาดแต่ฉันก็ทำอะไรไม่ได้ไม่รู้จะแก้ไขยังไงตัดสินใจไม่ถูกก็เลยขอให้เรื่องมันเป็นแบบนี้ไปก่อนได้ไหมถ้าเกิดว่าทุกอย่างมันดีขึ้นฉันหาวิธีแก้ไขได้แล้ว ฉันหาจุดได้แก้ไขได้แล้วค่อยว่ากันแต่ตอนนี้ฉันไม่รู้จะทำยังไงตัดสินใจไม่ได้ทำอะไรไม่ถูกขอให้ฉันนิ่งๆอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ก่อนได้ไหมอย่าเพิ่งอารมณ์ร้อนหรืออย่าเพิ่งอารมณ์เสีย ให้คุณค่อยๆเป็นค่อยๆไปกับฉันก่อนได้ไหมฉันขอเวลาประมาณนั้นนะคะนี่คือมุมของคนรักของคุณกรกฎที่ตัดสินใจไม่ได้ไม่รู้จะทำยังไงนะคะบางทีมันก็จะมีความมึนๆตึงๆงงๆนะคะบางทีบางคนอาจจะหนีปัญหาด้วยการบล็อกปิดกั้นไม่ใช่ไม่รักแต่เป็นเพราะว่าฉันไม่รู้จะทำยังไงตัดสินใจไม่ได้พูดไม่ถูกบอกไม่ออกพอคนรักซักมาจะเอายังไงเธอจะเอายังไงเธอ ก็เลยเลือกที่จะปิดป้องกันเพราะหาคำตอบไม่ได้ก็ได้นะประมาณนั้นนะคะ อ่ะทีนี้ขอดูในอนาคตของคุณทั้งคู่ซิว่า จะเป็นอย่างไรต่อไประหว่างคุณกรกฎและคนรักของคุณนะ สองถ้วยก็ยังรักกันนะคะแต่มันตัดสินใจไม่ได้เลือกไม่ถูกไม่รู้จะทำยังไงก็เลยอยากเป็นอิสระอยู่ในมุมของแต่ละคนก่อนความรักมันมีไม่เท่าเทียมกันให้กันแบ่งกันมันมีการแบ่งความรักกันจริงๆแล้วก็พูดคุยเจรจาด้วยความประนีประนอมนะคะแล้วก็ให้โอกาสคนรักของเราว่าเขาจะยังไงถ้าเขารักเราเขาจะอยู่กับเราค่ะแต่ถ้าเขาจะไปเราก็ต้องยอมรับในการตัดสินใจนั้นเพราะว่าถ้ายังฝืนอยู่ด้วยกันมันเป็นทุกข์นะคะถ้าเขาจะไปเราปล่อยแต่ถ้าเขาจะอยู่เราก็ประคองกันใหม่และเริ่มต้นกันใหม่เท่านั้นเองนะคะถ้าหมดวาระบุญกรรมจากกันล้างยังไงก็ไม่อยู่หรอกค่ะนั่นคือเรื่องราวของบุญกรรมที่มีต่อกันนะคะแล้วก็ใครต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์หาอาจารย์ได้นะคะที่เบอร์โทรไลน์นะ 0884531019 0884531019ถ้าใครนะคะต้องการให้คนรักกลับมาสำหรับคนที่ยังมีบุญมีวาสนาต่อกันถ้าเป็นความรักที่ถูก เขาเรียกว่าพรหมลิขิตหรือเรื่องราวของวิบากกรรมพลัดพรากนะคะถ้ามีเรื่องราวตรงนั้นถ้าใครต้องการให้คนรักกลับมาก็ทักหาอาจารย์ได้อาจารย์มีวิธีช่วยนะคะให้คนรักกลับมาแต่ถ้าคนไหนดึงไม่ได้จริงๆนั่นคือหมดบุญหมดวาสนาจากกันนะแต่ถ้าคนไหนที่ยังสามารถช่วยได้เราก็จะช่วยบอกกล่าววิธีแก้ไขให้แต่ละคู่แต่ละคนซึ่งวิธีแก้ไขแต่ละคู่ไม่เหมือนกันในเคสแต่ละเคสนะคะแล้วก็ ในการดูดวงนะคะก็คือโปรโมชั่นกลางวัน 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาค่าครู299 บาทค่ะแล้วก็ 18 นาฬิกาเป็นต้นไปเป็นค่าครูคิวดึกแล้วนะไม่ได้โปรโมชั่นนะคะโปรโมชั่นแค่กลางวันนะค่าครูคิวดึกก็599ค่ะก็ใครสะดวกช่วงไหนทักหาอาจารย์ได้ตามเวลาที่คุณสะดวกกันเลยนะ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เฮ้ยอาจารย์ลืมบอกเบอร์โทรไลน์ <laughs> เดี๋ยวเบอร์โทรไลน์ 0884531019 ค่ะ 0884531019 นะคะ add ไลน์เบอร์โทรนั้นมาหาอาจารย์แล้วก็สอบถามรายละเอียดกันได้นะโอเคนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ต้องไปแล้วขอบคุณทุกท่านทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์เป็นกำลังใจในช่องให้กับอาจารย์ขอบคุณมากๆจากใจเลยสำหรับคลิปนี้อาจารย์ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ